โอ้สิแก้ปลากระป๋องกินข้าวเลยว่าเนี่ย
โดย
อ๋อแกะเรียบร้อยแล้วเนาะนี่แซ่บบ่แม่ตุ๊โอ้แซ่บบ่อ่าแล้วก็สดปลากระป๋องใส่
โดย
อ๋อฮะสดข้าวใส่พร้อมข้าวเรือน้อยเดียวนี่บ่หุงตะแรงได้หุงกับเพิ่นไหมบ่
โดย
อ่าแซ่บบ่แม่ตู้เพิ่นบ่ได้ยินเนาะยาเพิ่นเนาะ
โดย
<laughs> เจ้ากินน้ำแม่ตู้บ่น้องแม็ก
โดย
โอ้แซ่บเราใช้ลองคุยเบิ่งดูสิเบิ่งไงเจ้านะลองคุยคำใหญ่ๆเบิ่งดูแซ่บบ่เอาจำหน่อยแท้กูบ่แซ่บแล้วจำหน่อย
ธรรมดา
เอ่อแซ่บบ่โดยพี่น้องเปิดภาพขึ้นมานี่ก็อยู่ที่เฮือนแม่ตุทาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าไปหาซื้อยากับบ่าวอุริพี่น้องเอ้ยพอดีว่าคลิปมันก้อนน่ะทางแม่ตุทาเพิ่นก็ค่อนข้างจะเจ็บท้องก็เลยไปซื้อยาดีกระเพาะมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยถ้าบ่เอามาให้ก็อีตนเพิ่นวิวก็บ่ได้ดีดอกแต่ว่าทำไปด้วยความสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ เพราะว่าได้เห็นผู้ที่ตกระกำลำบากก็ต้องซอยพี่น้องเลยถึงสิวิวหน่อยก็อย่ามันพี่น้องเลยซอยไปบางทีได้บุญเนาะโดยพี่น้องเลยฮะเฮามามานี่ก็มาก็บ่าวริสองคนพี่น้องทีมงานก็ได้เมื่อแล้วเพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่ไกลบ้านเฮาก็อยู่ไกลพี่น้องเอ้ย
เข้าให้เพิ่นกินเด้อเนาะเพราะว่าท่านหมอต้นเล้าพี่น้องต้นเล้า
อืม
เนาะ
โดย เอาเบิ่งหนูยามันเป็นบ่ได้เบาดิเอาสบายดีเบาดิ
นี่เนาะ สวัสดี เดี๋ยวเบาลี่สิ้
โอ นี่เด้พี่น้องซื้อมาแล้ว
ซื้ออัน
กับเบาดิสองคนซ้อนกันมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละสองไอ้น้อง
ซื้ออันปลากระป๋องพ่อ
แล้วก็ปลากระป๋องปัดแต่จะออกของแท้แท้นะ
ของแท้แล้วซื้อมามื้อนั้นเพิ่นเอาไปยายคนเบิด
ได้ซื้อมาอีกบ่ไปเอาขึ้นให้เพิ่นซะ
แม่น มื้อนั้นนี่เบาลิซื้อมาแล้วสองแพ็คซื้อมาสองแพ็คตื่นมามาถามว่าเบิดอะไปใส่ว่าน้องเพิ่น
อืมเนาะ หมดละเอาใส่ถุง
น้องเพิ่นยายให้คนเบิดว่าซั่น
โดย
พี่น้องเออซื้อมาให้เพิ่นไหมบอกจะเข้าหุงกินเนาะอันนี้ก็เป็น
เนาะ ก่อนอื่นก็ต้อง กราบสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะที่กำลังเข้ามาเบิ่งมารับชม
ส่วนประกอบพี่น้องเลยเนาะหนึ่งที่ว่ามัน ได้ต้ม ไม่เข้าเพิ่น
ทางเฮาก็ได้เดินทางเข้ามาหาแม่ตุทาอีกเนาะ
บ่ได้มีเจตนาอย่างอื่น ส่วนสำหรับยานี่ก็ให้เรา
จังใดก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง
เพิ่น
FC ทุกท่านเนาะโดยบ่ว่าสิเป็นทางต่างประเทศหรือในประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับกันหมดทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปะมาวัดก็ ค่อนข้างจะเมื่อยแล้วมาเนี่ยไปมาหลายบอดหลายหม่องแล้วพี่น้องไปหาทางน้องดาวแล้วก็อ่าทางประตูสุนทรแล้วก็แม่ตู้ท่าเพิ่นอยู่บ้านเดียวกัน ไปไปมามาวนอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเพิ่นก็ใกล้บ้านบ่บอดแน่โดยพี่น้องปะไปกันเลยดีกว่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเด้เฮือนเพิ่น
สบายดี
นี่พี่น้องแมวน้อยเพิ่นบ่ได้กินอาหารฮ่าจ้อยโอ้ยังอยู่ว่ามันตายไปแล้วเด้น้อยจ้อย แล้วก็ตัวนั้นแห้งจ้อยแห้งนั่นเด้พี่น้องโอ้เบาลิโยนแมวให้หยังอะนะ
โยนแมวแล้วมันกลางบางกล้องว่าโยนแมวบอกดิจับมา
อ๋อ
ไผที่โยนแมว
ระว่าโยนแมวผิดกันได้กับ FC FC ให้ได้เจ้าจับไปซื้อบ่
บ่โยน นี่เด้บอกดิจับไปนี่นะ
จับอาสาธิตขึ้นเก่าลองมึงดู
ทำไม นี่เด้มันอยู่ไปนี่มันก็ไปนี่ฮะ
บ่ แล้วจับ อ๋อ
มันจะโยนในไส
โดยโดยโดยเราว่าจับคอยจะให้แล้วได้กินนี่ที่ต้นแมว
เอาแล้วแล้วบ่น้องล่ะ
มันจะยาก
ใส่ยากบ่
<sighs> ตัวนั่นเด้พี่น้องเอ้ยมืดพ้นมาอีกแล้วเนาะเบาริ
แม่นมือฟาดครัวพี่น้อง
ใครแน่แต่มันบ่หัวแล้วเนาะ
มาพอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้วบ่สบายดีก่อนสบายดีกันเด้อ
ฮะสบายดี
เอานี่อ้ายไปเบิดสามหกหมอ ได้ยาตัวนี้มา มันมีผลค่ายเคียงกันกับยาที่ว่าท่านหมอเพิ่นแนะนำมาแบบนี้ มันเป็นค่ายคือแอนตาซินลดกรดในกระเพาะอาหาร
โดย โดย
ลองเย็นให้เรากินมึงดู
แล้วให้
กินจักพาน
กินเวลาก่อนกินข้าวหรือกินซองฟ้าตัวนั้นนะแต่กินเดี๋ยวนี้ก็ได้กินเดี๋ยวนี้ก็ได้
กินแล้วแล้วแล้วปวด
Good
กินรส
ให้กินพานี่เนาะ
แม่นเพิ่นว่าว่าให้กินเป็นฟ้า
ครับ ลาวเฮ็ดหยังอะนะ
บ่วงก็ได้บ่วงก็ได้บ่วงนะบ่วงแกงนี่แหละ
บวงแกง
บ่วงแกงเฮา
Đây.
เออนี่เด้จอกหนึงอันนั้นเนาะ
พานี่ก็ได้
แม่นกินเทื่อละจอกคันซั่นน่ะ
เจาะนี่ได้บ่
เครื่องจอก เออประมาณนี้ เด้อถามทีหน่อยก่อนเนาะบ่บอส
แม่น
มันจะเป็นคล้ายๆยาใบเย็นไข้แอนตาซินพี่น้องเนาะท่านหมอเพิ่นแนะนำท่าน
อืมเคยกินอยู่ยานี่
เคยกินบ่
โดย
เราเคยกินบ่
โดย
อ่า
Ngoài biệt
ได้บ่
เออซำนั้นละลองมึงก่อน
ở
สอง
เนาะ
ngoài con cái
แล้วยกกินเองบ่ได้บ่
โดย
โอ้แซ่บบ่
คือกันบ่กับยาตัวเขากินน่ะนะ คือกันบ่
อ่า
<laughs> ต้องเว้าดังหน่อยจักหน่อยเนาะเราบ่ได้ยินเมื่อกี้
ก่อนจะกินข้าวแล้วเรากินก้อนสองสองชามกินนี่เด้อน้องละ
โดย โดย
อันนี้ก็อ้ายไปถามอยู่สามห้องหมอห้องหมอน้อยห้องหมออันชุมชนน่ะ เพิ่นว่า
อดจ้ายงโดยอะไรอ่ะ
Đại nhân rồi
จน
ก็ภาษาหยังน้องละเราเรื่องบ่
เออ
กินกัน
โดยแล้วอะ
โดย
อันนี้เบิ่งอาจิอาจิ
บ่คุ้มค่า
อาจิอาจิบอกเจ้าก่อนอ้ายน่ะไปหาแล้วสามหกหมอแล้วก็สองห้านขายยา มันเบิดยาที่อันเจ้าอันให้ไปซื้อน่ะแล้วเลยท่านหมอเพิ่นก็เลยแนะนำให้ตัวนี้ใช้แทนกันเพิ่นว่านะถ้าเป็นจังซั่นเพราะว่าเราอาการให้เพิ่นพังอ้ายก็เลยซื้อมาเพราะว่าถ้าบ่มีหยังมาให้จักดีจักหน่อยเราย่านเราเจ็บกลางค่ำกลางคืนน่ะนะ
กินกันเข้าอะไรวะ
แม่น
โดย
ก็ลองกินเบิ่งก่อนเอาตัวนี้ก็ได้เนาะมันก็สิคล้ายๆกันแหละ
นี่ น้องแม็ก
ท่านหมอ
ปลากระป๋องมานี่นะบอก
แล้วก็อ้ายก็ซื้อปลากระป๋องมาพร้อม
บอกเพิ่นอย่าเอาไปยายคนเด้อบาดนะ
เป็นอะไรกินไม่รู้
โดย
กินอยู่บ่นี่
สิบ่ใหญ่ไพ่เลยนี่พอแต่ให้
เอา
เอามาให้
คัน ให้น้องเพิ่นยืนนี่นะ
แม่นมื้อนั้นอ้ายเอามาให้น้องเจ้ามื้อนั้นนะน้องเจ้าก็บ่อยู่แม่เจ้าก็บ่
คัน โดย
เอา
อยู่
โดยแล้วหาว่ามายังปลากระปังไปเอาไปใช้มันวะทั้งนี้
มาเป็นกินมาเป็นกิน
บัดพนี้เลยงานมันนี่โอ้ย เขาอีกล้วยอีหยังวะตัวเฮาอะเขาเอามาให้เฮาได้มันเอามาใหญ่คนนั่นนี่เฮาอะโอ้ยเขาสิหายเฮาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
สาธุอำจะมัน
มันเฮาอะ
กินอยู่บ่นี่แม่ตู้แล้วกินได้อยู่บ่มื้อนั้นเห็นแล้วกินอยู่มื้อ
จะยืนเด้อลุงเด้อขอบใจเด้อ
กินได้อยู่นี่
ข่อยเอามา
มันสิพิษหยังเนาะมันบ่ได้พิษหยัง
อ๋อ
ป่าซื่อเนาะ
โดย
มีแต่ว่า อันบ่ให้ยายคนบาดนี้
โดย
เด้อข่อยมื้อนั้นข่อยบ่อยากเว้าสิดอกข่อยได้ยินแบบว่ามื้อเดียวเนาะข่อยมา
โดย
มันเบิดเลยเด้เบาลีก็อึ้งเลยแหละมื้อน่ะ
แม่ว่าเอามาให้ตอนเที่ยงเนาะมื้อน่ะ
แม่น
แล้วตื่นมามื้อใหม่มาอีก
แม่น
เหลื่อมว่าซานซองแพ็คเท่ากับซาวกระป๋อง
อืม แม่จะมาแล้วบ่
มันลง มันไปพอลง
เพิ่นไปดำนาเออเพิ่นไปดำนา
อยู่ไส
อยู่ในเก่งบอกเพิ่นเคยไป
อย่า
อ๋อโดยโดยจะถามคนละบ่
โดยถามมาเพิ่นไปดำนาแหละบัดเป็นข้าวแล้วเพิ่นสิบัดปั่นกันกินนี่เลย
โดย อ๋อดำนารับจ้างกินข้าว
โดย โดย
มาท่านซะ
ว้าตัวแมวน้อยแท้นี่เนาะ
แม่น
มันอยากอาหารบ่มีอาหารเกลือบ่กี่แมวนี่
มันมันบ่กินอาหารมันหยังมันแอวจังซี่
แอวก็ซื้อ
บ่ มันมีหัวอาหารมันต้องกิน
หัวอาหารก็
หัวอาหารแมวนั่นน่ะ
มันก็สิยากเนาะคันบ่มีเงินซื้อแบบหัวอาหารนะมันบ่เหมือนคนรวยคนนั้นน่ะ
โอ
เฮาก็ทุกข์คือ้กันเนาะสิไปซื้ออาหารให้แมวกับคนเด้
แม่นความเจ้าเนาะ
ให้หมูได้กินเลยเนาะ
โดย
แมวนี่ มันแบบว่าเจ้าเลี้ยงบ่หรือมันมาอยู่นำ
อันเนี้ยแมวผู้นั้น
อ๋อแมวข้างข้างบ้านแมวข้างบ้านเนาะ
น้องน้องสาวนี่โดย โดย
โอ
แล้วมัน้มามาลิ้นกับแมวเฮาเอง แมวเฮาสีแดง
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยก็ได้ปลากระป๋องแพ็คหนึ่งพี่น้องสิบปองเนาะมื้อนั้นเช้าปองมาไว้สู่กันกินนี่แหละ ถ้าบ่มีอาหารแห้งแล้วก็ยา ยาอันคล้ายๆแอนตาซิน แต่ว่าบ่แม่นแอนตาซินพี่น้องท่านหมอเพิ่นแนะนำว่ากินแทนยาแนวนั้นได้เพิ่นว่านะถ้าแมวยังนะบ่บดจังหน่อยเป็นทารุณสัตว์ได้ของเจ้า
แมวน้อย
แมว
แมว
มันจะกินอาหาร
น้อย
ยังไอ้แมวให้ FC เบิ่งตนมันจอย
บัดอาหารมันบ่กินนะ
ดีใจบ่ได้อันยานะถามเพิ่นเนาะ
ขอบใจ
บ่ถาม
ดีใจบ่
มันจะ
แล้วมาดีใจอ่ะ
บ่ถามก็ได้
เบอร์ไหนอ่ะ
เออดีใจลูกเอ้ย
อ๋อ ดีใจเนาะ
มันจะมาปัวดีใจ
เออ
อืม
อืมเนาะ
เรื่องเนาะอันยานะก็ห้าสิบพันหนึ่งดอกก็บ่ได้แพงดอกแล้วก็แล้วก็ปลากระป๋องก็ประมาณแสนปลาย
โดย
ของ
โดย
พี่น้องเอ้ย
และของมันจะเอามาของ
คลองอยู่บ่คลองแล้วค่อยไปซื้อค่อยหาซื้อบักไก่ๆ
เออเขาเจอมายาให้คนแล้ว
แม น
พอได้ง่ายๆหาซื้อเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นฟ้าขึ้นผลย่านเจ้าเก็บกลางค่ำกลางคืนแล้วบ่มียากินน่ะนะ
ปวดแล้วมันมีแบบปบไทย
นี่ก็สิคั่วให้เพิ่นกินแล้วเพิ่น
ไม่อยากกิน
กินบ่ได้เด้
เออแม่นบ่
เพิ่นสิกินข้าวแล้วมัน
กินแต่
เจ้าต้องเอายาให้เพิ่นกินก็เด้อกินข้าวกัน
อันนั้นอัมป
อ้าวกินีเลยก็ให้เรากินได้มัน
กินอัมปี
อืม
กับยาปลา
กินแพงเนาะ
กินยาปปียาปลาร้าปลาร้านี่ปลาร้าเม็ดบ่
น้องเจ้าไปใช้น้องนาลี
เพิ่นบ่จักนะเพิ่นเพิ่นไปเล่นแหละ
ภาษาเล็กน้อยเนาะ
โดย นี่เฮาก็หาแต่มาเตะบานนะเพิ่นเข้าไปเอิ้นเตะบาน
เออ โดยโดยโดย
บ่ได้เล่นนะแบบการเรียนเตะบาน
แต่ดินธรรมดา
เออ
โดย
น่าสงสารแม่ตู้นอนบ่หั่นเนาะ
เห็นเพิ่นห้องโอยๆเจ็บเนาะ
แม่น
อากะแปลกอยู่โอ้ยไม่ทางไม่ไม่ทางยังเป็นแบบนี้วะ
ขอบใจให้มันเจ้าวันเจ้ายืนลูกเอ้ยให้จะร่ำจะรวย
แต่เก่าคือเราบ่ บ่ได้เว้าหยัง แล้วนอนชิดู
ให้ร่ำให้รวยบ่
อันนี้ก็เราอะอยากได้น้ำก๊อกมันนี่
มันจะบังคอย
เออ
น้ำก๊อกตัวนั้นน่ะผู้นั้น
แม่นบ่
อาลูกหมูเลี้ยง
โดย หายหายก็ไม่เท่าน้องผู้นี้นะ
อยากได้น้ำบาดาล
อืม
โดย
อาลูกน้องเลี้ยงแล้ว
อยากได้เงินนั่นแหละแล้วไป
เขาไปบังอันนี้ก็ไปพุดมันแล้ว
ไป ดึงใช้พายเมียงมา ตอนตอนเจ้าเฮ็ดเฮือนน่ะนะเฮ็ดหลังเฮือนน่ะนะ
อ๋อโดยโดยโดย
ผู้ตัวนั้นแหละ
ไม่เลี้ยงไปแล้ว
เอาบ่เว้าถึงเขาบ่เว้าถึงเขาก็จะ
นอนพุ่นคืนหนึ่ง
โดย
คืนบ้านที่ก็นอนพุ่น
เอาอีกได้น้ำก๊อกเอาอีก
จะได้น้ำก๊อก
มัน โดย
น้ำก๊อกเก้าไผใช่อยู่นี่
นั่นนะ
อือ
ของเขามันนี่เพิ่นน่ะลูกเพิ่นน่ะ
ก๊อกนี่ เดี๋ยวนี้นะก็ไอ้สิว่าว่านี่ก๊อกน่ะมันบ่สามารถแทงได้
มันยาม
มันบ่มีที่
มันยามฝนบ่
มันบ่มีที่ดิน แทงดินแทงที่ดินหมู่น่ะมันแทงบ่ได้ แทงน้ำก๊อกนะก็ความซื่อละอันนี้นะ
ก็ได้ก็ก็ขอน้ำเพิ่นเพิ่นก็สิบ่ได้บ่แค่น้ำน้ำก๊อกซื่อๆ
น้ำก๊อกแหละตัวเด็ด
ก็ว่าได้เฮือน
แม่น
แล้วก็
ฝนตกได้นอน
ทางที่เข้ามานี่ก็บ่มีอีก
ทางรถก็บ่ได้มีเนาะ
แม่นทางรถก็บ่มีอีกทางเข้ามานี่
มันจะมามุง
มาหัวทั้งหมด
รถจักรยังเข้ามาบ่ได้เลย
ให้ฝนตกได้นอน
อันตรายได้พี่น้องเอ้ยเฮือนแม่ตู้นี่นะทางที่เข้ามาก็บ่มี
อันนั้นนี่หยังมีแต่เฮือนคน
บ่ได้มีทางนี่เพราะว่าเขาเขาเจ้าจงทางน่ะจงแคบ
ดินคน
จงแคบแล้วล่ะ มีต้นไม้อีกบ่อนจงฮะ
ไปสิเข้ามาได้เนาะ
เข้ามาบ่ได้รถจักรข่อยยังเข้ายากรถจักรข่อยยังค่อยเข้ามาจังได้มันบ่สามารถเฮ็ดหยังได้เลยตอนนี้ เพราะว่าดินตอนนี้นั้นเป็นดินเจ้าบ่แม่นดินเจ้า ถ้าสมมุติว่ามีดินมีดอนเนาะพี่น้องเนาะในอนาคตว่าท่านซะถ้าเพิ่นขายให้
ไปนักกิจามไป
กินจ้าม
คันขอซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นก็ว่าสิขายให้เพิ่นว่า
กระป่า
เพิ่นสิขายให้
โดย
โอ้
ขอซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นว่าสิขายให้
จักสองสามสองหมื่นบ่
โดย
ดินได้ใช้ดินปลูกเฮือนใช้อยู่นี่นะบ่
บ่อันนี้อะเพิ่นให้ปลูกแต่เล็กอันนี้อะบ่ได้ขอนำเพิ่น
ดินอยู่ไสถ้าเพิ่นสิขายให้
ก็เท่านี้แหละเพิ่นสิขาย
อันไอ้ถามมารีเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนไผเฮือนหลังนี้
เฮือนเอ้ยบัน
เฮือนอันพี่น้องบ่
โดย
เพิ่นอยู่ไทยบ่
โดย
คือว่ามันอยู่ไทย
บ่มาแล้วแต่ไทย
เอ้าแล้วเพิ่นอยู่ไส
มาแล้วเพิ่นไปนา
อืม
แล้วเพิ่นนอนไสตอนนี้
ก็เฮือนเราเองเฮือนแม่เราเองนะ
อ๋อ
เฮือนแม่
โอ้โอ้โอ้เพิ่นอะไรเพิ่นก็ปลูกไว้เป็นกระเบื้อง
ขายชื่อดินบ้านอื่นผมดูนี่นะสุดชื่อแล้วบอกเคยให้ลูกลูกไปน้ำพัวเพิ่น
ลูกไปน้ำผัว
มามาอยู่ทำ
อืม
อืม
เฮ็ดบ่แล้วซ้ำเฮือนแต่ป้าเอ้ยมินั่น
ลำบากเนาะแต่ละคน
โอ้
เพราะว่าเพิ่นสิเจาะน้ำเจาะในกับน้องเพิ่นนี่พี่น้อง มันบ่มีความสามารถที่เจาะได้ตอนนี้เว้าลิเว้ารถเจาะไปก็มีปัญหากันย้อนหลังคันเขาบ่ให้ยวกก็บ่ได้ยวกเจาะมันบ่เป็นดินเจ้าของ
แม่น
เพราะว่าอยู่ซื่อๆยังให้กันแล้วหั่นนะก็เจิญไปคอเจาะถ้าสมมุติว่าคอเจาะแล้ว เพิ่นให้เจาะอยู่ตอนเฮาขอบัดสุดท้ายพิษกันมาแล้วเขาบ่ให้ใช้กันแล้ว มันดินที่ดินเขา การที่ลุกล้ำที่ดินเขาเจ้าเนี่ยมันยากมันบ่คือดินเจ้าของว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
บัดคอชื่อนำเข้าบ่ได้บ่เนาะ
การที่
แบบนี้
อันสิได้ดินได้ดอนนี่ขายก็จักเพิ่นสิขายให้ช่ำได้สมมุติว่าขายยาวไปพุ่นหน้าบ้านเพิ่นเด้เนาะว่าบอส
แม่นแม่น
มันมันหอมอีหลีดินอยู่เนี่ย
เดี๋ยวหน้าหน้าเฮือนลงไปนี่ประเทศกับเจ้าซะ
แม่นคันสมมุติขายไปให้ยาวไปพุ่น
แต่ค่าเช่านั้น ดิน ดินเพิ่นค่าเช่าตัวก็เขาทับ
อืม
บ่แล้วคันแต่ค่าอาหารเพิ่นกับสายค่าตกดินผู้อื่นแหละเนาะต้องยับมาอีก
แม่น
คันคันเพิ่นขายนี่ก็ทางนั้น
อันเด้พี่น้องสิให้เบิ่งคันสมมุติแต่ค่าเช่านอนอยู่ในหม้องสังกะสีนั่นบ่แม่นมันสิเป็นเฮือนกับเจ้านั่นสายค่ากับเจ้าสิตกดินอันนี้ได้ยินช่างแก้วเว้าหรือว่าไผก็เว้ามื้อนั้นนะ
เจ้าไปว่าว่า
ลืมแล้วเนาะ
แม่น
จักเป็นไผว่าดินน่ะ
จำแต่ขั้นใด
จำคันใดเลยมื้อนั้นจำจำนี่เลยนี่
แม่น
ได้ยินเพิ่นเว้ามื้อนั้นนะ
ดินเฮาเองอ่ะ ดินดินตัวเขาให้ปลูกไว้จองคันนั้น
ดินกับเจ้านะ
คันดินดินเพิ่นอ่ะค่านั้นไปนั้น
ต้องถามแม่เจ้าเอาแม่เจ้าแท้นะ
อ่า อืม
เจ้ายังบ่ฮู้ดอกค่อยว่านะ
เฮายังหาแต่เกิดเนาะเราบ่ฮู้ปานใด
แม่น เราต้องถามแม่เจ้า เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าดินเจ้าแต่ค่าใดค่าใดนะแม่เจ้าก็เพื่อที่เจอตัวเราแต่ละมื้อเนาะเราก็ไป
มาบ่ได้เห็น
โดย
แต่เวียก
เราก็ไปแต่เวียกคันบ่ไปก็บ่ได้กิน
แม่น แม่นเป็นอะไรรู้สึกเย็นอยู่บ่กินลงแล้วอะยา
แล้วมาไปกันนื้อเยอะอะ
เย็นอยู่บ่
ใครแน่นั่งเฮิง
อันเด้แล้วใครแน่อยู่
อ่า
น่าจะถึกอยู่เนาะ
แม่น
ยาก็ได้
ได้นั่งเฮิง
อ๋อ
เป็นนางโดนกินยานี่แหละมันแบบ
เย็นบ่
มันอยู่สะดวก
อืม
โดย
โดยโดยโดยแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีกว่าเฮาบ่ไปซื้อว่าซั่นซะการที่เฮ็ดความดีเฮาก็ได้เฮ็ดเฮ็ดให้ถึงที่สุดซำนี้เนาะพี่น้อง FC สิว่าซื้อยาบ่คือเก่ามันก็เว้าบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้วสิว่าฮ้ายก็ฮ้ายเด้ฮ้ายแล้วเฮาก็บ่จักแนวว่าคือกันท่านสิฮ้ายเฮาหั้นนะ
หาแน่แต่ให้กันอยู่หั่นเนาะ
แม่นสิว่าหาแนวแต่คอมเมนต์ติกันนะมันก็แต่ติอยู่หั้นแหล้วบ่ตอบโต้ดอกแต่ว่ามันก็
หดหู่เนาะ
หดหูใจ
คอยพลิกกินปีกไก่บ้านนี่ชื่อ
นะ
แล้วเพชรกินปิ้งไก่
ของเจ้าบ้องอะพี่ชื่อปิ้งไก่ยังกระเต็กแล้วอ่ะหาว่าอยู่
อืม
กินไม่ได้ยังหายเหรอเนาะ
แม่นแม่นพิษปีกไก่บ่ปีกเป็ดเนาะจะซื้อ
ปีกเป็ดอะนะ
กินแล้วมันปวดมา
ปีก
ปวด
อืม
มันต้อง
หัว
ยาก
คลำได้มันพอแห้งเนาะ
ยากกินเด้อบาดนี้แม่ตู้เด้อ
เจ้าจะกินแนวพิษเด้อ
ได้แต่ไข่กับป้องป้ากินได้ปลา
อืม
ปลาแบบสดๆแล้วหากับมาเอาปิ้งเดี๋ยวกินให้เพิ่น
เอ
กินได้
อย่านก้างคาคอบ่
กะสิปอกให้เพิ่นแบบเพิ่นกิน
อ๋อ
มื้อนั้นก็ผู้ตะกตัดผมมาแล้วแหละปอกให้เราหาไป
ไผอันตัดผมให้
น้องสาวหล่าแล้ว
อืม
น้องสาวหล่าหมู่
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เรามักอยู่ในนาเราเราบ่ได้เขาอยู่ในบ้าน
โอ้เราปักไปนะ
นะ โอ้
บ่ซั่นซะเนาะ
แม่น
มาตุท่านี่เนี่ยอีตนอยู่ได้พี่น้องไอ้เว้าพื้นอีตนก็บ่จักความเฮ็ดเนาะบ่บอสเนาะตนก็เนาะ
แม่นจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แม่น
ไผก็หุ่งอยู่บ่กลางคืน
เช้าเยอะ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เช้าเลยได้
ประตูหนีบมือบ่
ตัวนี้มือเพิ่น
บงประตูเนี่ยมือเช้าเลย
อ่า
เช้าละ
เช้าเลย
อ๋อดีใจ
อันนี้อะจักเฮาไปเงิดเนาะจักไม่หยังเป็นบ่ได้เป็นหยังบ่แม่นมันบ่แม่นนำคันไม่หยังครับ เป็นเรื่อยๆเป็นนำแล้วเป็นมาแต่เกิดบ่อันนี้นะมือนะบ่แน่นเลยนี่ฮะ
แหมเรา วัน
คือน้ำคันกินนี่เบิ่งนี่ฮะ
อ่า
โอ้แบบว่ามันเจ็บเด้เราอันนั้นเนาะ
แม่น
คนเฒ่าเนาะก็มีแต่แนวเป็นแหละบ่ว่ากันดอก
จะเป็นไปทางหัว
คนเฒ่าก็จั่งซี้เนาะ
คนเฒ่าก็ต้องมีแต่แนวเป็น
เท้าเจ็บ
แบบ
เจ็บตรงนี้นี่
แบบมันแบบว่าการเวลาของมันทำงานเนาะ
ให้เราก็ มีตัวนั้นบอก
อืม
บ่ว่าสิไผบัดเฒ่าไปเป็นผู้คน
อืม
อา
อืม
แม่นแม่นเงินที่ว่าซื้ออันปลากระป๋องซื้อยาก็เป็นเงินของอันอ้ายฝั่งไทย
บาดมือกับบาด
โอ้
เพิ่นฝากมาไว้นะเบาลีเพิ่นเบาลีเพิ่นเลยบอกว่า
ขาให้ใช้แป้ง ใช้แป้งจัง
ไผทุกข์ยากปากหมองก็ซอยไปผู้เล็กผู้น้อยเพิ่นว่าเนาะก็เลย
มันห้อนหลัง
โดย
เวลาจำเป็นไปนี่ก็เลยซื้อยาซื้อหยังให้กันพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ทันได้แจ้งเพิ่นดอก อันนี้ก็ได้ แล้วแจ้งเพิ่นตามหลังก็ได้ ว่าซั่นซะเวลาเราอาบน้ำเราอาบอยู่นี่บ่
โดยเฮาได้ไปขอน้ำเพิ่นเอ้ยน้องเพิ่นนะ
เออ เพิ่นเปิดให้บ่
บ่บ่ได้เปิดเอาในห้องน้ำเพิ่นเพิ่นน้ำแบบแบบเขาเปิดแล้วเขาสิอาบนะและเฮาก็ไข่เมียนนะ
อืม จะกลับไปขอน้ำเพิ่น
โดยแล้วเฮาว่าขอในน้ำมันว่าไม่ถ้าค่อยสิอาบว่ะ
อืม นี่แหละพี่น้องเนาะกับปลากระป๋องปลากระป๋องอืม
แบรนด์มาจากไสนี่ปลากระป๋องนี่บ่โอริ
ชามพ่อครัวนี่
ไทยบ่ อยู่ไทยบ่คือตัวไทย
อืม อยู่ไทยมาแต่ไทยปลากระป๋องไทย
สามพ่อครัว
แม่นตัวนั้นชามแม่ครัวตัวนี้ชามพ่อครัว
อ๋อตัวนี้ผู้ชาย
จัก แม่นจักแบบใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
คักคักได้นี่เนาะ
แม่นมันจะออกรสหวานๆหน่อยนึง
อืม
ว่าซั่นซะแซ่บแซ่บแซ่บกับผู้เฒ่าแหล้วหวานๆเนาะ
อืมแซ่บตามผู้มักแม่นหยังก็ได้
แม่น
เนาะ
ผู้ลางคนก็คั่วได้
คั่วก่อนบ่
เฮาเห็นก็คั่วก่อนจะกิน
เจ้าเจ้าได้ซื้อขวบ่
เออ
บ่ได้คั่วเลยคั่วแล้วกินเลย
ขวสะเทือยแล้วตอกเลย
โดย
อ่า
อืมแล้วแล้วแล้วแต่วิธีกินของไผของมันเนาะ
โดยเฮาเห็นเฮาเห็นหญ้าเฮาอยู่นาคั่วก่อนสิ
ขวนะ
เออ
กิน
ดีดีเอ้า
เอาไว้
บ้านนี้ถึงเติบได้นี่เนาะบ่บอด
แม
โดย
สุมายก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบ้านนี่เด้อ
่ เริ่มค่ำแล้วนี่
โดย
แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแน่ผู้เพิ่นได้
เนาะ
ก็ขมกขอบใจหลายเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยจากอยู่ฝั่งไทยว่ะ
ซื้อ โดย นบขึ้นละ โดยที่เพิ่นซื้อด้านซื้อนี่เนาะช่วยเหลือ
ที่
โดย
ในมื้อนี้นะมีแต่ว่าเบิ่งเบิ่งเอาไม่เท่าเจ้า
โดยเฮาก็บ่ได้ปะเพิ่นเฮาก็คิดฮอดเพิ่นอยู่เฮาก็ที่ที่เราว่าว่า
โดย
โอ้ยสิได้ปะลานเฮาก็โอ้ย
ย่านเราตายปลาหลานบ่เราอะนะ
โดยเฮาก็คิดฮอดเรา
อ๋อ
แต่เก่าเราเป็นเป็นหยังเฮาก็ไปหาเห็ดปลูกนำกัน
อ๋อแต่แต่
แต่
โดย
เราย่างเป็น
กี้เราก็ย่างหั่นอยู่บ่
โดย โดย
นะ
แต่เจ้ายังน้อยกว่านี้
เป็นตะกี้เราก็ย่างหันอยู่แต่ก็ไปหาเห็ดปลูกเฮ็ดหยัง
อ๋อเอาเนาะ
เออ จังใดก็โอเคป่านนี้อยู่ดีไม่แห้งอะสบายดี
โดย
อ่าสบายดีเด้
เด้ อสบายดีสบายดี
อเนาะโดย
อะโอเคไป
ขอบใจ
อ่าพี่น้องเอ้ยเฮาก็
ได้กิน
มึน
จบคลิป
ยาน้ำยา
มึนมึนเท่า
เฮาก็
ตะคริว
ลงมาประเห็นแมวนอนอยู่ข้างใดอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย
ระวังเหยียบแมวนะบอกก่อนนะ
ระวังเหยียบแมวได้เปล่าโอริแมวน้อยมันแหงนอนแหงหิวอาหาร
เอาพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องเนาะภารกิจเขาก็เสร็จสมบูรณ์พี่น้องเนาะ
โอ้
ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน
โอเคเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิมีเพียงประมาณนี้แหละเนาะการที่ มีผู้เอาเงินให้ไว้เป็นทุนเบื้องต้นนี่ก็เป็นการดีพี่น้องเอ้ยเห็นคนทุกข์คนยากคนเหตุจำเป็นแบบนี้ก็จกซอยเนาะถ้าเกิดว่าท่านใดเนาะอยากให้บ่วัดเป็นสะพานบุญให้กา โดยติดต่อเขาประวัติมาได้เด้อเนาะพี่น้องโอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ทางเฮากระเบาโอลิก็ได้มาซื้อยาให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เบิดภารกิจหาห่วงเนาะยานเพิ่นเป็นกำคังกำขึ้นคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ทางบ่วัดเองก็สิได้ขอจบคลิปลงแล้วเด้อคลิปหน้าคลิปในจึงพ้อกันอีกครั้งเนาะโดยสำหรับคลิปนี้บ่วัดก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะ。